เรื่องของโรนัลโดนะครับออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวเป็นครั้งแรกหลังจากโปรตุเกสเนี่ยตกรอบยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยออกมายอมรับว่าจะเป็นยูโรครั้งสุดท้าย ก็มีการ พิมพ์ข้อความนะครับเนื้อหาคือ เพื่อตัวเขาเองเพื่อทุกคนนะครับเพื่อประเทศโปรตุเกสก็ต้องการนะครับสิ่งที่คู่ควร ก็แน่นอนแหละคือมันต้องดีกว่านี้ถูกไหม
ครับผม
ในมุมมองเขานะครับแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งกับทุกสิ่งที่แฟนบอลเนี่ยให้กับนักเตะ และก็ทุกอย่างนะครับที่ได้มอบให้แฟนบอลจนถึงณวันนี้เหมือนกันไม่ว่าจะในหรือว่านอกสนามเขาเชื่อว่าตำนานบทนี้จะถูกจารึกและสานต่อตราบนานเท่านานคือแบบรวมพลังกัน
ครับผมโอ้โหสุดยอดมากอ่ะยังมีคน
นะครับอืม แต่ก็ไม่ไม่มีไม่มีเขียน
ไม่ยังไม่ได้บอกอย่างเป็นทางการว่าจะเป็นยูโรครั้งสุดท้ายเป็นการเล่นทีมชาติครั้งสุดท้ายหรือเปล่าฉะนั้น
ก็ใช่ไง เออยังไม่ได้เขียนนะสุดท้ายไม่ได้เขียน
ฉะนั้นคือผมว่าต้องรอติดตามแหละว่าโรนัลโดยังไงต่อ
อ้าวแล้วสรุปคือไอ้ที่เราเสนอข่าวแบบว่าครั้งสุดท้ายนี่เขาพูดเองปะ
ไม่ได้พูดครับ
อ้าวแล้วเราไปเขียนทำไมไงหมายถึงว่าสื่อเมืองนอกงง
ยังครับยังไม่มีคือคือมันดูคล้ายเป็นครั้งสุดท้ายเลยครับ
เอ้า โถ ซูเปอร์คอมครับของออปต้าเนี่ยรวบรวมนะครับตำนาน เรื่องของทีมที่มีโอกาสจะเป็นแชมป์นะครับซึ่งอ่ะเอาเป็นว่าเรามาดูกันนะครับ คือเขาบอกว่าสเปนที่ชนะเยอรมันเนี่ยมายังรั้งเต็งหนึ่งนะ ที่จะคว้าแชมป์รายการนี้เพราะว่าเป็นทีมเดียวที่ชนะรวดห้านัดในรายการนี้นะครับก็มีลุ้นเป็นแชมป์สมัยที่สี่ต่อจากปีหกสี่
อือหือ
สองพันแปด แล้วก็ สองพันสิบสอง ส่วนอังกฤษเนี่ยหล่นมานะครับเป็นเต็งสาม ก็โชว์ความแน่นอนในการเอาชนะจุดโทษแต่ว่าด้วยฟอร์มจริงเราก็รู้กันอยู่นะครับดังนั้นเนี่ย สี่ทีมที่เข้ารอบรองก็เป็นสเปนฝรั่งเศสอังกฤษและก็เนเธอร์แลนด์ตามสัดส่วนบนหน้าจอที่เห็นเลย
ครับผม
นะครับที่มีโอกาสจะเป็นแชมป์อ่ะเรามองไงเซียนมองไง
ผมยังเชื่อฝรั่งเศสครับด้วยความเก่าด้วยประสบการณ์นักเตะประสบการณ์โค้ช
เนาะก็ว่าดูเอาจริงๆ percentage มันไม่ต่างเลยนะ
ใช่ครับใกล้เคียงนะเรียกว่าไม่ต่างกันแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยออปต้ามองไว้ว่าทีมฝั่งซ้ายจะแชมป์เนี่ยสองอันดับแรกเลยนะครับส่วนทีมฝั่งขวาเนี่ย
เออสเปนกับฝรั่งเศส
ไปอยู่สองอันดับล่างเลยซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกนะครับเพราะว่าจริงๆอย่างน้อยเนี่ยสองอันดับแรกเนี่ยมันควรจะมาจากคนละฝั่ง
เอออ่ะ ใช่ใช่ อืม
แต่นี่โอ้โหฝั่งเดียวกันแล้วตัวเลขเนี่ยห่างค่อนเยอะเลย
ใช่ใช่
แสดงว่าเขามองจริงว่าฝั่งซ้ายเนี่ยแกร่งกว่าจริงๆนะครับอย่างที่เราคิดกัน
อ่า อ่ะผมอยากให้สเปนได้แล้วกันจะได้เห็นต่างกับเซียนด้วยจริงๆเชียร์ฝรั่งเศสนะแต่คิดว่าคือสเปนเรื่องของความสม่ำเสมอไง
อืมครับ ครับผมอ่ะซีซั่นนี้เขา
คือเขาควรจะจะได้รับการตอบแทนแบบนี้
อือฮึครับผม
นะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐสปอร์ตช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน